อ่าสวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาสอนถึงเทคนิคนะ XSHOT คนไทยบินได้นะครับว่า XSHOT คนไทยบินได้เนี่ยจะบินกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับ patch ใหม่ที่จะอัปเดตในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะมีฟังก์ชัน Flying เข้ามานะครับที่ทำให้น้องๆในห้องแชทเนี่ยสามารถบินเป็นบัสไลท์เยียร์ได้นะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับพี่ใส่ไอเทมมาแล้วนะเห็นไหมครับนี่ไดโวนะฮะเรียกว่าอะไรฮะ ครับเห็นไหมฮะเครื่องบินนะติดหลังอยู่นะครับผม อ่าเดี๋ยวพี่จะลองบินโชว์เลยนะครับว่า XSHOT นั้นมีความแปลกไงนะจากที่ห้องแชทเนี่ยสามารถแต่งงานได้นะครับมีมีการนอนมีการพูดไมค์ได้นะทีมงานยังมีเพิ่มฟังก์ชันนะบินให้น้องๆเห็นกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปบินโชว์กันเลยครับเอานะหนึ่งสองสามไปแล้วครับเป็นไงฮะนี่ครับบินขึ้นแล้วครับโอ้ โคตรเท่ แหมต้องบอกว่านะการบินนี่ครับคนไทยบินได้แล้วครับนี่ XSHOT นะไม่ต้องพึ่งโปรแกรมใดๆนะครับบินได้เองจริงๆนะครับด้วยฟังก์ชัน flying นะฮะนี่ครับดูการบินนะครับโคตรสูงครับบินขึ้นก็เทียบบอลลูนแล้วค่อยๆขึ้นไปสูงๆแล้วนะฮะโอ้โห อย่างเกณฑ์ครับดูครับนี่ฮะความสูงของมันนะขึ้นมาสูงสุดแล้วนะฮะ แม่ต้องบอกว่าครับนี่ครับมีการเหาะมาคุยกันบนอากาศนะครับเป็นไง โอ้โหโคตรจับ นี่มีเกม fps เกมไหนนี่ครับหาได้แบบนี้อีกแล้วนะฮะยังไงก็เดี๋ยวเรามาลงจอดก่อนจอดบอลลูนกันเลยนะครับ โอ้โหโคตรเท่ฮะ XSHOT คนไทยบินได้ครับเนี่ยเวลาน้องๆจะลงนะครับก็ให้กดที่นี่ครับฟังก์ชันของ flying นะครับแล้วก็เลือก landing นะฮะหรือว่าลงจอดนะนี่ครับ เดี๋ยวตัวละครเราจะค่อยๆลงจอดไปเรื่อยครับเห็นไหมครับเริ่มเริ่มลงมาแล้วนะครับอยากจะทดสอบระบบนี้กันอยู่นะครับก็ลองกันได้เลยนะครับผมอัปเดตแน่นอนนะสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กชอต ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับและแน่นอนว่า ครั้งหน้าพี่ทีมงานจะมีไอเทมเด็ดๆหรือฟังก์ชันอะไรมา อวดน้องๆกันอีกก็กด Subscribe รอกันไว้ได้เลยครับนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ